ดู House of the Dragon episode ห้าจบแล้ว ความรู้สึกแรกคือรู้สึกเสียดายความรักความห่วงใยที่เคยมอบให้กับคริสตันโคไปเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะคะ พ่อหนุ่ม Kingsguard ผู้เงียบขรึมของเราได้แปลเปลี่ยนไปเป็นคนละคนเลย เสียใจมากๆ ตอนที่แล้วยังอยากจะเปลี่ยนชื่อเพจเป็น Job Cole อยู่เลยนะ ดูตอนนี้แล้วขอกลับมาเป็น Job Snow ก่อนค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเมากันค่ะ ใน opening credits เราจะเห็นว่าตราสัญลักษณ์ของ Alicent ตอนนี้มีเลือดพุ่งออกมาสองเส้นแล้วนะคะ ก็คือเอกอนคนโตกับเบบีลูกสาวที่เราเห็นใน episode ที่แล้ว แล้วก็ episode นี้ค่ะ ถ้าใครยังไม่รู้ว่า opening credits ของเรื่องนี้หมายถึงอะไร จอบแนะนำให้ไปดูคลิปนี้ก่อนได้เลยนะคะ ความหมายของ opening credits จะใส่ลิงก์เอาไว้ให้ค่ะ ฉากแรกเปิดมาที่ Runestone บ้านของตระกูลรอยส์ภรรยาของท่านอาเดมอนค่ะ แฟนๆ Game of Thrones ก็อาจจะคุ้นๆนามสกุลนี้อยู่นิดๆนะคะ เพราะว่าเป็นนามสกุลของเวมารอยส์เป็นคนแรกๆของ Game of Thrones ในซีซั่นหนึ่ง episode หนึ่งเลยที่ถูก White Walker ฆ่าค่ะ Lady Rhea นะคะ หน้าตาน่ารักมาก พอเห็นเดมอนในผ้าคลุมอะใจของคนที่อ่านหนังสือมาอย่างเราก็กระตุกวูบเลยนะ กรีดร้องในใจว่าไม่นะ เหมือนเห็นภาพอนาคตวิงวิงขึ้นมาเลย Lady Rhea ก็บอกเดมอนว่ามาทำอะไรเนี่ย หรือจะมาเพื่อ consummate การแต่งงานครั้งนี้ consummate ก็คือการทำให้การแต่งงานสมบูรณ์ด้วยการร่วมเตียงกันนะคะ แปลว่าเดมอนกับรีอายังไม่เคยนอนด้วยกันเลยตั้งแต่แต่งงานกันมา พอมาดีดแล้วรีอาล้มลงไปเนี่ย ในใจก็ยังหวังอยู่นะคะ ว่าคงไม่ใช่แหละ แต่พอเดมอนหันไปหยิบหินเท่านั้นอะโอเค มันชัดเจนมาก เดมอนเป็นคนฆ่าแน่นอน เวลาเดมอนพูดอะก็ไม่มีอะไรมากนะคะ แต่เวลาไม่พูดนี่คือโคตรน่ากลัวเลย คือฉากในหนังสือไม่มีฉากเดมอนกลับไปที่ The Vale แล้วก็ไม่มีฉากการพบหน้ากันระหว่างเดมอนกับรีอานะ มีแค่เล่าว่าอยู่ดีๆรีอาประสบอุบัติเหตุตกม้าตายเฉยๆ การที่ซีรีส์ใส่เดมอนเข้าไปในเหตุการณ์ด้วยเนี่ยมันทำให้ตัวละครเดมอนมันแบบแทบจะดำเลย ต่างจากที่ผ่านๆมาที่เดมอนเป็นแค่คนกวนๆ จัดการก็จัดการอาชญากรแบบเด็ดขาด รบเก่ง ล่อลวงหลาน คือยังไม่เลวมาก เลวสุดก็คือทุบคนส่งสารเท่านั้นเองนะคะ แต่พอมาฆ่าภรรยาเนี่ยคือแบบดำแทบจะดำปี๋แล้วอะ แต่จ๊อบก็ชอบการใส่มุมนี้ของเดมอนเข้าไปในเนื้อเรื่องนะ character ก็ยังตรงอยู่ค่ะ ตัดกลับมาที่ King's Landing ฉากสั้นๆ ระหว่างออตโต้กับอลิเซนต์ จ๊อบว่าค่อนข้างจะทรงพลังนะคะฉากนี้ ออตโต้เตือนให้อลิเซนต์รับรู้ว่าถ้าเกิดสงครามขึ้นมาจริงๆ เรนีราจะไม่มีทางเลือก ถึงเรนีราจะไม่อยากทำอะไร แต่ว่าเขาก็จะต้องเลือกที่จะกำจัดคนอื่นๆ ที่มีสิทธิ์ครองบัลลังก์ อย่างเช่นเอกอนลูกชายของอลิเซนต์ เหมือนเป็นการปลูกเมล็ดพันธุ์ความกลัวให้อลิเซนต์นะคะ ตอนนี้ยังรักเพื่อนอย่างบริสุทธิ์ใจ ยังมองไม่ขาดว่าเรนีราจะทำร้ายน้องชายต่างแม่ของตัวเองไปเพื่ออะไร แต่จริงๆพูดแบบเนี้ยออตโต้ก็ไม่ค่อยถูกต้องนะ เพราะตัวเองเป็นคนสั่งให้อลิเซนเข้าหาวิเซริสเอง ทำให้ลูกกับหลานตัวเองต้องตกอยู่ในอันตรายเอง แล้วมาไซโคลูกทีหลังให้แตกหักกับเพื่อนอีก อันนี้ไม่แฟร์มากๆค่ะ อีกคนที่เติมเชื้อไฟเก่งนะคะ ก็คือลาริสสตรอง ลูกชายไลโอเนลค่ะ คนนี้เราเคยเจอแล้วใน episode สามนะ ก็คือคนที่ขาไม่ดีแล้วก็ขอมานั่งฟังสาวๆเมาส์กันในงานล่าสัตว์ ก็คือเขาใช้ความพิการของตัวเองอะแล้วก็แบบความที่ไม่มีใครสนใจมาทำเนียนๆแอบสังเกตคนรอบข้าง คอยเก็บข้อมูลนะคะ ลาริสพูดแต่ละอย่างเหมือนจะหวังดี แต่นายมันเป็นงูพิษ เป็นงูเห่า ทำไมไม่ได้เชื้อพ่อมาเลยเนี่ย ตอนคุยกับอลิเซนนะคะ น้องอลิเซนหน้าเปลี่ยนสุดๆเลย นักแสดงเขาแสดงดีมาก สรุปว่าเรเนราจะดื่มหรือไม่ดื่ม Moon Tea ใน episode ที่แล้วมันก็ไม่สำคัญเลยจริงๆนะ เพราะว่าการที่เมสเตอร์เอา Moon Tea ไปให้เรเนราก็สามารถถูกจดบันทึก ถูกเอาไปพูดต่อขยายความยังไงก็ได้ เหมือนอย่างที่ลาริสเอามาพูดกับอลิเซนในตอนนี้ค่ะ ต่อมาเป็นฉากบนเรือที่วิเซริสกับเรเนรากำลังนั่งไปดริฟต์มาร์กเกาะที่เป็นบ้านของตระกูลเวลาริออน ฉากเนี้ยเราเห็นเลยว่าวิเซริสจะไม่ไหวแล้วนะ อาการเขาแย่ขึ้นเรื่อยๆนะคะ แล้วก็เราก็เห็นเข็มกลัด Hand บนเสื้อของไลโอเนลสตรองก็คือได้รับการแต่งตั้งเป็น Hand เรียบร้อยแล้วค่ะ เหมือนกับว่าวิเซริสกับเรเนราจะไปขึ้นฝั่งที่ดราก้อนสโตนแล้วนั่งรถม้าข้ามเกาะไปดริฟต์มาร์กนะคะ ปกติเจ้าก็รู้ว่ามันอยู่ใกล้ๆกันนะ แต่ว่าเพิ่งรู้ว่ามันเชื่อมต่อกันขนาดนี้เลย ไม่แน่ใจว่าใช่แบบนี้หรือเปล่าหรือว่า หรือว่าดริฟต์มาร์กมีหลายเกาะอะไรอย่างงี้นะ แต่ตระกูลเวลาริออนเนี่ยต้อนรับกษัตริย์ได้แห้งแล้งมากจริงๆ ส่งแค่น้องเลน่ามารับนะคะ น้องเลน่าผ่านมาสี่ปีก็โตขึ้นเยอะมาก ตอนนี้เป็นสาวสวยเลยค่ะชอบ ห้องโถงของปราสาทไฮไทของตระกูลเวลาริออนชื่อว่า Hall of Nine แน่นอนว่าจะต้องหมายถึงการผจญภัย Nine Voyages ของคอร์ลิสเนี่ยแหละค่ะ อย่างที่วิสริสพูดว่าถึงแม้เรดคีปจะอลังการ แต่ห้องโถงของปราสาทไฮไทน่าประทับใจกว่า เพราะมันเต็มไปด้วยของแปลกๆ ของสะสมจากการเดินทางไกลของคอร์ลิสค่ะ เจ้าชอบ dynamic การคุยกันของวิสริสกับคอร์ลิสมาก ตอนแรกอะเหมือนเป็นสงครามอำนาจนะคะ ตั้งแต่คอร์ลิสไม่ยอมออกมาต้อนรับที่หน้าปราสาท รอต้อนรับอยู่บนบัลลังก์ดริฟต์วูดซึ่งเป็นบัลลังก์ที่ทำจากเศษไม้จากทะเลนะ โคตรเท่เลย คือคอร์ลิสวางอำนาจมากๆ หน้าก็อย่างตึง ถ้าไม่คุกเข่านี่ก็เกือบจะตบหัว king ได้แล้วนะ ส่วนวิสริสก็คือถือว่ายอมให้เยอะเลยนะคะ ไม่มารับก็ไม่ถือสาไม่เป็นไร แล้วคนที่แบบกำลังตึงๆ นิดๆ แล้วมา break tension เข้ามาปุ๊บ ห้องสดใสปั๊บเลย ก็คือเรนิส ราชินีไร้มงของเราค่ะ เรนิสยิ้มหวานเข้ามาจับมือปุ๊บ ตกใจปั๊บนะคะ นิ้วหายไปไหนเนี่ยท่านญาติ ทั้งคอลิสแล้วก็เรนิสดูเป็นห่วงสุขภาพของวิสริสอย่างจริงใจนะ ลุงก็ไอบ่อยเหลือเกิน จอบคิดว่าวิสริสยอมแล้วหลายอย่างนะคะ ปกติอาจจะต้องมีแต่คนไปขอกษัตริย์ให้เจ้าหญิงหันมาสนใจ แต่นี่อุตส่าห์ข้ามทะเลมาเพื่อเสนอการแต่งงานถึงดริฟมาร์กเลย มาง้อที่ตัวเองไม่ยอมแต่งงานกับเลน่าแหละ แต่คอลิสก็ไม่ยอมง่ายๆนะคะ ยังมีถามเรื่องเงื่อนไขหลังแต่ง เด็กๆจะใช้นามสกุลใคร โอ้ย ก็ก็สมเป็นคอลิสดีค่ะ ไม่อ้อมค้อมตรงประเด็น แล้ววิสริสก็ตอบน่ารักมากนะ คือเรเนราจะยังเป็นรัชทายาทเหมือนเดิม ลูกๆของเลนอร์กับเรเนราไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายจะได้สืบทอดบัลลังก์ แถมยอมมากเรื่องนามสกุล ให้ใช้นามสกุลเวลาริออนไปก่อน แล้วพอครองบัลลังก์ค่อยใช้ทาร์แกเรียน เหมือนเป็นการแก้ปมในใจของเรนิสกับคอร์ลิส เรื่องการให้ผู้ชายสืบบัลลังก์ก่อนหน้าผู้หญิง ตอนที่เรนิสถูกปฏิเสธไม่ให้เป็น queen นะคะ แต่สิ่งที่วิสริสไม่คิดก็คือแล้วลอร์ดคนอื่นๆในอาณาจักรอ่ะเขาจะเห็นด้วยไหมอะดี จริงๆแล้วเรเนรากับเลนอร์เหมาะสมกันมากนะคะ ทั้งตระกูลแล้วก็การที่ทั้งสองคนน่ะมีชู้รักอยู่แล้วทำให้เข้าใจกันดี ทั้งสองคนโตมาในราชสำนักด้วยกัน แล้วเรเนราก็รู้แล้วว่าเลนอร์เป็นเกย์ แต่ตอนนี้เรเนราถูกเดมอนเปิดโลกแล้วว่าการแต่งงานมันเป็นแค่การเมือง หลังจากนี้ใครจะกินเป็ดกินห่านก็แล้วแต่ได้เลย ยิ่งทั้งสองคนตกลงร่วมกันว่าต่างคนต่างเลือกคู่ของตัวเองได้ ชีวิตแต่งงานก็น่าจะเป็นไปได้ด้วยดีค่ะ คู่ที่จ๊อบชอบมากๆเลยก็คือคู่ของคอลิสกับเรนิสค่ะ สองคนนี้คือแต่งงานกันด้วยความรักนะ แล้วในซีรีส์มันก็แสดงออกมากเลย ชอบที่เรนิสเป็นห่วงลูกด้วยนะคะ คือสำหรับคอลิสเขาเป็นคนทะเยอทะยาน อยากให้ตระกูลตัวเองได้ครองบัลลังก์ ส่วนเรนิสดีใจที่ลูกจะได้แต่งงานกับรัชทายาทก็จริง แต่ว่าด้วยความเป็นแม่ก็อดเป็นห่วงลูกชายไม่ได้ ทั้งในเรื่องขั้วอำนาจแล้วก็เรื่องที่ลูกเป็นเกย์ด้วย แต่คอลิสก็ยังมั่นใจว่าตัวเองมีทั้งมังกรทั้งกองทัพเรือใครจะสู้ได้ จุดนี้คอลิสก็ลืมไปว่าลูกๆของอลิเซนต์ก็เป็นทาร์แกเรียนเหมือนกัน เดี๋ยวพอโตก็ขี่มังกรได้เอง คือบทสนทนาของคอลิสกับเรนิสมันเป็นแบบแสดงให้เห็นว่าคอลิสเป็นสามีที่ supportive มาก รักภรรยามาก สนับสนุนภรรยาตัวเองตลอดนะคะ ต่อไปเป็นฉากเจ็บปวดหัวใจของจ๊อบนะ จริงๆพอเห็น episode ที่แล้วที่คริสตันยอมเรเนราทุกอย่าง ก็พอจะเดาได้ว่าเรื่องราวจะต้องมาแนวนี้แน่ๆ คริสตันคุยกับเรเนราบนเรือ พี่คริสตันก็พูดอ้อมไปอ้อมมา บอกว่ารู้ว่าเรเนราไม่ชอบสถานะตัวเองที่ถูกบังคับ พาดไปถึงเรื่องที่เดินทางออกไปซอส จนน้องเรเนราสับสนนะคะ นึกว่าคริสตันจะลาออกไปเดินทางไกล ตอนแรกน้องก็ยังยิ้มยิ้มอยู่ แต่พอคริสตันเปิดใจชวนหนีไปด้วยกัน หน้าน้องเปลี่ยนเลยนะ คริสตันพูดตอนแรกว่าอยู่กับเรเนรามาหลายปี พอจะรู้จักเรเนราอยู่บ้าง แต่พอเห็นฉากนี้จะรู้สึกว่าคริสตันเหมือนไม่รู้จักเรเนราเลยนะ เรเนราไม่มีทางยอมทิ้งบัลลังก์เพื่อหนีไปกับอัศวินธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งแน่นอน จริงๆเจ้าก็อยากจะเห็นช่วงเวลามันยาวนานกว่านี้หน่อยนะคะ ตอนนี้มันรู้สึกเหมือนรีบๆไปนิดนึง คือเราเห็นได้ว่ามันเพิ่งจะผ่านเหตุการณ์จาก episode ที่แล้วมาแค่ไม่กี่วัน เพราะออตโต้เพิ่งจะออกจากเมืองนะคะ ทำให้คริสตันกับเรเนรายังไม่ได้พัฒนาความสัมพันธ์ต่อจนกลายเป็นความรักอะไรแบบนี้ได้ เพราะตอนนี้สำหรับเรเนราคริสตันยังเป็นแค่แบบคนที่ไว้ใจได้ใกล้ตัวได้ลองประสบการณ์ใหม่ๆด้วยกัน แต่ยังไม่ใช่ความรักนะ ฉากนี้ก็เป็นปริศนาใหญ่ในหนังสือที่แฟนๆรอดูเหมือนกันนะคะ เราไม่รู้ว่าอะไรเกิดขึ้น เพราะว่ามันมีการบันทึกเอาไว้สองแบบ แบบแรกของเซปตันยูสทาสคือคริสตันน่ะเป็นฝ่ายสารภาพรักกับเรเนราชวนให้เรเนราหนีไปเอสซอสด้วยกันแบบในซีรีส์นี่แหละค่ะ แบบที่สองเป็นของมัชรูมเป็นเรเนราต่างหากที่เข้าหาคริสตันและจะมอบความบริสุทธิ์ให้ แต่คริสตันปฏิเสธ เรเนราก็เลยเจ็บช้ำใจวิ่งหนีออกมา อย่าลืมนะคะว่ามันเป็นหนังสือประวัติศาสตร์มันเป็นการจดบันทึก ไม่มีใครรู้ว่าเกิดอะไรขึ้น แล้วในณตอนนี้เนี่ยก็ยังไม่มีใครรู้ว่าคริสตันกับเรเนรานอนด้วยกันไปแล้วด้วยนะ กลับมาที่ซีรีส์ค่ะ ตอนนี้ในใจคริสตันคือแหลกเหลวแล้ว ตอนแรกก็ภูมิใจมากที่ไต่เต้ามาจากเด็กบ้านนอก no name ได้เป็น Kingsguard เป็นที่ไว้วางใจของเจ้าหญิง พอเจ้าหญิงมายั่วก็ยอมทิ้งเกียรติเพราะคิดว่าเรเนรามีใจให้ตัวเองเหมือนกัน ตอนนี้เต็มไปด้วยความรู้สึกผิดแล้วค่ะที่ทิ้งคำสาบาน พยายามจะหาทางออกด้วยการแต่งงานเพื่อให้ตัวเองอ่ะได้รู้สึกดีขึ้นกับตัวเองว่าสิ่งที่ทำลงไปอ่ะมันคุ้มค่านะ มันเป็นเพราะความรัก ความรักจะชนะทุกสิ่ง คือยอมเสียเกียรติเพื่อความรักมันก็ยังดูดีอยู่ แต่ว่าเสียเกียรติเพื่อเป็นแค่ชู้ดูก็ไม่ค่อยโอเค แล้วยิ่งเรเนรามาบอกว่าเออมาเป็นชู้กันต่อไปเรื่อยๆ เหมือนทำให้เขาอ่ะจะต้องแบบผิดคำสาบานของตัวเองไปเรื่อยๆ คริสตันก็รับไม่ได้นะคะ จุดนี้ไม่รู้ว่าตกลงคริสตันรักเรเนราหรือแค่พยายามกู้ศักดิ์ศรีตัวเองอยู่นะ พออลิเซนเรียกคริสตันไปถามเรื่องเรเนรากับเดมอน ซึ่งเป็นฉากที่อึดอัดมากนะคะ คริสตันที่กำลังดำดิ่งจากการถูกปฏิเสธอยู่แล้ว ก็ไม่สนใจโลกมาแล้วค่ะ พระองค์ยอมรับออกมาตรงๆเลยว่าไม่ใช่เดมอนหรอกตัวคริสตันเองนี่แหละเป็นคนทำเอง แล้วก็ยอมรับในผลของการกระทำตัวเองด้วยนะ คือไม่แคร์อะไรแล้ว พร้อมยอมตายเลย เพราะว่าตอนนี้อยู่ไปมันไม่เหลือเกียรติอะไรอีกแล้วนะ ส่วนอลิเซนก็ stun ไปเลยค่ะ เพราะส่วนหนึ่งที่เรียกคริสตันมาถามอ่ะ เพราะว่าอยากให้แน่ใจว่าเรเนราไม่ได้โกหกตัวเองจริง กับอีกใจหนึ่งที่คิดเผื่อเอาไว้แล้วว่าจะโกหก ก็คิดว่าจะเป็นคู่เรเนรากับเดมอน ไม่คิดว่าเป็นคริสตัน นี่ไงจังหวะมันดีไง ถ้าเกิดเรียกมาถามเมื่อวานคริสตันก็ไม่ตอบแบบนี้หรอกใช่ไหม อลิเซนตอนนี้ก็เจ็บช้ำใจมากเหมือนกันนะคะ การที่เธอเชื่อคำพูดของเรเนรา มันเหมือนเธอเลือกที่จะเข้าข้างเพื่อนมากกว่าพ่อ ทำให้พ่อต้องถูกปลดจากการเป็นแฮน เธอดูคนผิด ทะเลาะกับพ่อ ทำให้ตระกูลตัวเองตกต่ำลง แล้วเมื่อรู้ความจริงจากคริสตันว่าเรเนราโกหก หักหลัง แถมยังไม่เคยต้องได้รับการลงโทษ หรือได้รับผลกระทบอะไรจากการโกหกนี้เลย ลอยหน้าลอยตาจัดงานแต่งงาน อลิเซนก็แค้นมากค่ะ มันทำให้เธอคิดเลยว่าออตโต้พูดถูกมาตลอด และต่อไปสิ่งที่ออตโต้พูดไว้ว่าเรเนราจะต้องหาทางกำจัดลูกของเธอ ก็คงจะเป็นจริงแน่ๆแล้ว ฉากรักษาวิเซริสนี่ชัดเลยนะคะ ว่า Maester เมโลสไม่ได้ตั้งใจรักษาดีๆ มี Maester ออไวอีกคนหนึ่งที่เสนอให้ใช้ยาพอกสมุนไพร แต่เมโลสบอกว่าไม่จำเป็น ดูมันดิ แล้วก็มาถึงฉากงานเลี้ยงงานแต่งงานนะคะ เราก็ได้เห็นเมลิสกับซีสโมกบินคู่กันแล้ว บินจากดริฟมาร์กมา King's Landing ค่ะ เก๋ๆ เก๋กว่านั่งเรือเยอะเนาะ เห็นชัดว่าเป็นเมลิสเพราะว่าเป็นมังกรตัวสีแดงนะคะ แต่ยังไม่เห็นหน้าชัดๆ ฉากตระกูลเวลาริออนเดินเข้าประตูมานี่ยิ่งใหญ่มากนะ ดู royalty สุดๆ ส่วนคริสตันยืนเครียดตลอดงาน ดูสุขภาพจิตไม่ค่อยดีค่ะ อีกคนที่เดินเข้างานมาแล้วทั้งงานแทบจะกริบก็คือเดมอน พี่สั่งให้กลับบ้านไปหาเมีย อ่ะก็เมียตายไง จะกลับไปได้ไง กลับมาอยู่วังเลยละกัน เดมอนเอ้ยแผนสูงมากเร็วมาก แต่คนที่เดินมาแล้วกริบสุดๆ ขนาดคิงก็ยังกริบนะคะ ก็คืออลิเซนค่ะ นางมาในชุดประกาศสงครามสีเขียวกลาง speech king เลย ถ้าไม่ใช่ราชินีก็คงโดนโบกไปแล้ว พี่น้องสตรองบอกเลยนะว่าโอทาวเนี่ยตอนประกาศเรียกพรรคพวกมาสู้ในสงคราม จะจุดไฟสีเขียวบนหอคอย เรื่องนี้จ๊อบก็จำไม่ได้นะคะ ไม่เคยรู้ เรนีร่าก็รับรู้ได้ทันทีเลยว่ามันมีอะไรแปลกๆไป ตอนนี้ไม่ใช่อลิเซนคนเดิมแล้ว ทางด้านเดมอนพอโสดปุ๊บไปจีบเลน่าปั๊บ แล้วก็ไปต่อที่เรนีร่าเลย เรนีร่าก็สายเลือดมังกรค่ะ ท้าทายท่านอามาก เอาเลยพาข้าหนีไปเลย แล้วทำให้ข้าเป็นภรรยาเลยสิ ตอนนี้ยังทันนะ <laughs> คือน้องจะ fierce ไปไหนนะคะ แล้วเดมอนน่ะจะจับหน้าหลานทำไม คือ episode ที่แล้วว่าแอบแอบจับคนไม่ค่อยเห็นไม่เป็นไร แต่เนี่ยต่อหน้าคนในงานเลี้ยงเลยนะ แต่สรุปว่าเรายังไม่ทันเห็นว่าอะไรเป็นอะไรก็เกิดเหตุซะก่อนค่ะ เซอร์จอฟฟรีย์ไปพูดข่มขู่คริสตันว่ารู้ความลับเข้า คริสตันที่กำลังแบบคับแค้นใจอยู่ก็ควบคุมตัวเองไม่ไหวแล้ว แล้วก็ตามแบบฉบับ Game of Thrones เลยค่ะ งานแต่งงานธรรมดามันไม่หนำใจนะ มันต้องมีการฆ่ากันตายบ้าง ตอนดูนี่ยังไม่ค่อยเข้าใจนะคะว่าเกิดอะไรขึ้น คนดูเลยเหมือนอยู่ในที่นั่งของวิเซริสอะอยู่ไกลๆมองไม่ค่อยเห็น จะชอบการตัดต่อแบบนี้มากมันระทึกดี เหมือนคนดูได้อยู่ในเหตุการณ์จริง กว่าจะดูออกว่าเป็นคริสตันจอฟฟรีย์ก็เกือบจะเละไปแล้วนะคะ ชอบอีกอย่างคือเซอร์ฮาวิน Breakbone Strong ค่ะ he ก็ทั้ง strong ทั้ง break bones หักกระดูกใครหลายๆคนพุ่งเข้าไปช่วยเรเนราออกมาได้นะ ในหนังสือคริสตันไม่ได้ฆ่าจอฟฟรีย์ในงานเลี้ยงนะคะ เขาฆ่าในทัวร์นาเมนต์ในการประลอง ซึ่งก็ค่อนข้างจะเป็นปกติที่มีการบาดเจ็บหรือว่าการตาย พอซีรีส์ทำออกมาให้ฆ่าในงานเลี้ยงเลย เลยรู้สึกว่าแบบคริสตันตอนนี้เป็นแบบหมาจนตรอกแล้วจริงๆ ความรู้สึกรักแค้น ผิดหวังมันคุกรุ่น คือไม่แคร์อะไรอีกแล้ว ก็โมโหอ่ะจะฆ่านี่ แล้วตัวเองจะต้องตายก็ยอม ก็ไม่รู้ว่าหลังจากนี้เลยนะคะ คริสตันจะรอดไม่ถูกลงโทษที่ไปฆ่าคนสนิทของว่าที่คิงได้ยังไงนะ ต้องรอดูอาทิตย์หน้าค่ะ แผนแรกของวิสริสก็คือมีงานเลี้ยงแล้วก็จัดงานประลองเจ็ดวันแล้วก็ค่อยเป็นงานแต่ง แต่พอเกิดเรื่องแถมวิสริสก็เริ่มจะไม่ค่อยไหวแล้วมั้ง มีการสลบลงไปเลย ก็เลยจัดให้แต่งงานคืนนี้เลยละกัน แบบที่เลนอร์ก็ยังเลือดกำเดาไหลอยู่มันนี่แหละ ตอนฉากจบนะคะ เข้าใจแล้วว่าทำไมคริสตันถึงเอาใจออกห่างเรเนรา เพราะเรเนราเป็นคนที่พรากเอาศักดิ์ศรี เอาสิ่งเดียวที่เป็นตัวตนของคริสตันไป ทำให้เขาอยู่ในจุดที่ตกต่ำที่สุด กำลังจะทิ้งชีวิตของตัวเองแล้ว แต่อลิเซนกลายเป็นคนมากอบกู้มันกลับขึ้นมาใหม่ ทำให้คริสตันยืนอยู่บนแผ่นดินได้โดยไม่ต้องอายใคร ต่อจากนี้คริสตันก็เลยจะจงรักภักดีต่ออลิเซนแทนละค่ะ Best Quote สามลำดับประจำ episode ห้า ลำดับที่สาม ของต่างแดนท่ามกลางเจ้าถิ่น ตามหลักแล้วมันไม่ควรจะเติบโตที่นี่ได้ ธรรมชาติช่างเร้นลับ พูดโดยลาริสตรอง พูดกับอลิเซนต์ คนนี้ก็ขยี้เก่งนะคะ ช่างเปรียบเปย จะพูดถึงอลิเซนต์แต่ทำเนียนว่าพูดถึงดอกไม้ ต่อไปคนนี้จะต้องมีประโยคเด็ดๆมาอีกเพียบแน่ๆค่ะ ลำดับที่สอง แค่อยากจะขอเพียงเท่านี้ แทนที่จะจับข้าตอนและสั่งทรมานข้า โปรดสำเร็จโทษให้ข้าตายอย่างปราณีด้วย พูดโดยคริสตัน พูดกับอลิเซนต์ ตอนแรกที่คริสตันสารภาพกับอลิเซนต์น่ะ จ๊อบก็ยังงงๆนะว่าจะรีบสารภาพทำไม แต่พอพูดประโยคนี้ปุ๊บ เข้าใจเลยว่านี่คือคำพูดของคนที่ไม่มีทางออก ไม่มีที่ไปแล้วนะคะ มันก็เจ็บลึกๆเลย ลำดับที่หนึ่ง เลือกเอาว่าจะเตรียมตัวให้เอกอนครองบัลลังก์ หรือจะเกาะติดเรเนราและอ้อนวอนขอความเมตตาจากเธอ พูดโดยออตโต้ พูดกับอลิเซนต์ อันนี้เป็นประโยคเบิกเนตรของอลิเซนต์นะคะ ทำให้อลิเซนต์เริ่มเห็นความจริงว่ามิตรภาพที่เธอกับเรเนรามีร่วมกันน่ะ มันจะถูกทำลายด้วยสงครามอำนาจแน่ๆ สิ่งที่ออตโต้พูดมันก็ถูกแหละ แต่จะดีกว่านี้ถ้าออตโต้ไม่ได้ยัดเยียดลูกสาวตัวเองให้กษัตริย์นะ สำหรับ เอ็ม วี พี ของ episode นี้นะคะ ยากมากๆ ไม่รู้จะยกให้ใครดี เพราะว่าไม่มีใครดีเลย เอาเป็นว่ายกให้คอลิสก็แล้วกันค่ะ สำหรับบทบาทสามีดีเด่น พ่อดีเด่น ผู้นำตระกูลดีเด่น ที่ทำทุกอย่างเพื่อครอบครัวของตัวเอง แล้วก็ทำสำเร็จด้วยนะคะ ด้วยการให้เลนอร์แต่งงานกับเรเนรา แถมมีลูกออกมาก็ยังจะใช้นามสกุลเวลาริออนด้วย ถือว่าประสบความสำเร็จมากที่สุดใน episode กันแล้วกันค่ะ ก็ถือเป็น episode ที่หนักมากนะ ดูจบแล้วในหัวก็ยังแบบ ตึบๆอยู่เลย เนื้อหามันแน่นๆหนักๆทุกตอน ขนาดรู้อยู่แล้วว่าคริสตันจะเปลี่ยนไป พอเห็นเหตุการณ์จริงแล้วก็รู้สึกหดหู่ไปกับพี่เขาเลยนะ ใครที่ชอบฟาเบียนแฟรงเคลนักแสดงที่เล่นเป็นคริสตัน จ๊อบแนะนำให้ไปฟัง House of the Dragon Official Podcast ของ episode ที่สี่ เดี๋ยวจะใส่ลิงก์ไว้ให้ใน description box นะคะ พอฟังพี่ฟาเบียนเขาคุยแล้วรู้สึกว่าเป็นคนน่ารักมาก ลองไปฟังกันดูนะคะ ถ้าเกิดใครไม่โดนคริสตันตก จะต้องโดนพี่ฟาเบียนตกแน่นอนค่ะ ผ่านไปครึ่งซีซั่นแล้วก็เริ่มจะใจหายแล้วนะ เหลืออีกแค่ห้าตอนก็คงจะต้องรออีกเป็นปีอีกแล้วหรอ เหงาแน่ๆเลยนะคะ ใครมีจุดไหนอยากเมาส์ต่อก็คอมเมนต์กันมาได้นะ เดี๋ยวเจาะลึกบ้านมังกรที่จ๊อบจะเล่าเกร็ดเล็กๆน้อยๆภายในเรื่องจะตามมา ฝากติดตามด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในเวสเทอรอสค่ะ